สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนปกคลิปแป๊บนึงนะฮะ เมื่อประมาณ เย็นๆนี้นะฮะ มีเพื่อนเขาทักมาว่าสะกดผิดนะฮะขออภัยด้วยครับ ลืมดูนะฮะหน้าปกคำว่าเศรษฐกิจหรือเปล่านี่แหละนะฮะโอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะแก้ไขนะฮะครั้งนี้ขออภัยไว้ก่อนครับ วันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงคำสุดท้ายนะครับสำหรับการลงทุนกัน หรือว่าผลตอบแทนต่อเงินลงทุนนะครับ ROI นะครับ Return on Investment นะครับ คำนี้เนี่ยมัน ก็ยังมีอีก ความหมายหนึ่งนะที่แฝงอยู่เนาะก็คือ คำพูดของ โรเบิร์ตคิโยซากินะฮะที่แกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันคือ Return on Infinity นะครับ แกบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันเริ่มต้นด้วยการลงทุนจาก0 บาทเนี่ยนะฮะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะได้ผลตอบแทนที่ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยล่ะนะแทบจะเป็น Infinity เลยเนาะ คราวนี้ เรามาดูกันว่า ROI เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือผลตอบแทนต่อเงินลงทุนนะครับ Return on Investment มันคืออัตราส่วน ทางการเงินนะที่ใช้วัดความคุ้มค่าของการลงทุน โดยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนกลับมามากน้อยเพียงใดนะครับคำนวณได้จากสูตร Return on Investment หรือว่า ROI นะครับ เท่ากับ กำไรจากการลงทุนลบด้วยต้นทุนการลงทุนนะครับ จากนั้นก็มาหารกับต้นทุนการลงทุน จากนั้นก็ไปคูณกับ 100 นะครับ เราก็จะได้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลงทุนนะฮะด้วยเงินจำนวน 10,000 บาท แล้วก็ได้กำไร 2,000 บาทเนาะ เราก็ตั้งครับ เอา 2,000 เนี่ย หารกับ 10,000 นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ 100 ก็จะเท่ากับ 20% นะครับ หมายความว่าการลงทุนที่เราลงทุนไปเนี่ยด้วยเงิน 10,000 บาทเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนกลับมา 20% นะครับ สิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้ก็คือมันสามารถใช้วัดความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นกองทุน ไม่ว่าจะเป็นอสังหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนๆหรือเปล่า นะฮะก็สามารถทำได้ ใช้เปรียบเทียบกับการลงทุนหลายตัวเพื่อที่จะเลือกอันไหนที่ให้ผลตอบแทน สูงที่สุดนะฮะ ใช้ประเมินประสิทธิภาพ ของธุรกิจ หรืออาจจะเป็นแคมเปญทางการตลาดนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ROI เนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่นะ เช่น ไม่ได้คำนึงถึงระยะเวลาของการลงทุนนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยง ของการลงทุนแต่ละประเภท ดังนั้นเนี่ยควรที่จะใช้ควบคู่ไปกับตัวชี้วัดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CAGR นะครับ หรือว่า IRR หรือว่า Payback คราวนี้เรามาดูว่าคำว่าผลตอบแทนที่ไม่มีสิ้นสุดเนี่ยมันคืออะไรนะครับหรือว่าผลตอบแทนที่เรียกว่า Infinity ROI เนี่ยนะฮะ คือสถานการณ์ที่อัตราผลตอบแทนเนี่ยนะฮะจากการลงทุนเนี่ย มันกลายเป็น Infinity ไปแล้วนะฮะหรือว่าไม่สามารถที่จะคำนวณได้ ในเชิงปกติเนื่องจากเราไม่มีต้นทุนในการลงทุนหรือว่าต้นทุนในการลงทุนของเราเนี่ยมันเป็นศูนย์นะฮะ แต่ว่ายังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนอยู่เนาะกรณีที่การลงทุน เท่ากับศูนย์นะครับเกิดจาก สิ่งที่เรานั้นไปทำไปเรียนรู้มาก่อนที่เราจะมาลงทุนเนาะ ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะรู้ว่า คุณ สามารถลงทุน ในอสังหานะครับที่คุณสามารถกู้ 100% ได้เลยโดยที่คุณนั้นก็ยังได้กระแสเงินสดกลับมานะครับในขณะเดียวกันเองคุณแทบไม่ต้อง ควักเงินตัวเองหรือว่าไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยในการที่จะซื้ออสังหานี้คุณสามารถกู้ธนาคารได้ 100% พอคุณกู้เสร็จนะถือทรัพย์นี้เสร็จ ทรัพย์นี้ก็มีคนเช่าทันทีแล้วก็สามารถสร้างกระแสเงินสดให้คุณทันที แล้วคุณก็มีการวางแผนมีการเตรียมการนะครับจังหวะที่เข้าไปซื้อนะฮะซื้อเสร็จจังหวะที่เราจะถือครองอีกกี่ปีนะครับคุณมีแผนหมดจากนั้นคุณก็รู้ว่าคุณจะออกตอนไหนนะครับจากการลงทุนนี้ทุกอย่างมันเป็นแผนการ คราวนี้ เรามาดูกันก่อนนะครับว่า มันมีกรณีไหมมีตัวอย่างไหมนะฮะผลตอบแทนที่ไม่มีสิ้นสุดเนี่ยหนึ่งครับก็คือใช้เงินของคนอื่นลงทุน นะฮะก็คือ OPM After People Money นะฮะ สมมติว่าคุณซื้ออสังหาโดยกู้ 100% เนาะ จากธนาคารนะครับหรือว่าอาจจะเป็นนักลงทุนจากรายอื่นๆนะฮะโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวเงินตัวเองเลยสักบาทเดียว หากคุณสามารถปล่อยเช่านะครับแล้วก็ได้กำไรอย่างที่ผมว่าไปว่าค่าเช่าเนี่ยมันมาสามารถมาหักกับเงินผ่อนนะที่เราไปผ่อนกับธนาคาร แล้วมันก็ยังได้กระแสเงินสดนะยังมีกระแสเงินสดกลายเป็นบวกอยู่ ก็ถือว่าคุณเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ไม่มีสิ้นสุดแล้วเพราะ ไม่ได้ลงทุนด้วยเงินตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวมีแค่เรา ใช้เวลานะครับหาความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีเราก็ลงทุนได้เราก็ถือครองได้ ธุรกิจที่ไม่มีต้นทุนเริ่มต้นเลยนะอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะหากคุณเริ่มธุรกิจออนไลน์นะครับเช่นการขายสินค้าผ่านระบบ Drop Shipping นะฮะ ที่คุณเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยแต่ว่าสามารถขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนล่วงหน้านะครับ สมมติว่าคุณขายได้กำไร 10,000 บาทแต่ว่าต้นทุนคุณคือ0บาทเนาะ ROI ก็คือ 10,000 หารด้วย0คูณด้วย100นะมันก็จะเท่ากับ Infinity ก็คือเราไม่ต้องไปจ่ายต้นทุน นะครับไม่ต้องไปลบกับต้นทุนของเรา 3ครับลงทุนโดยใช้กำไร ของการลงทุนเดิมเนาะ สมมติว่าคุณซื้อหุ้น A มาแล้วขายทำกำไรนะจากนั้นก็นำกำไรทั้งหมดเนี่ยไปซื้อหุ้น B โดยที่ไม่ต้องใช้เงินต้นของคุณเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง หากหุ้น B ให้ผลตอบแทนอีกคุณก็ได้รับกำไรอีกนะโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องใช้ เงินตัวเองลงทุนเพิ่มเติมอีก สิ่งที่เราได้ก็คือผลตอบแทนที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ ความสำคัญของ Infinity หรือว่า ROI เนี่ยนะฮะ Return on Infinity เนี่ย เป็นแนวคิดสำคัญในการลงทุนที่ต้องการลดความเสี่ยง และก็เพิ่มผลตอบแทนนะฮะ ใช้เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การทำธุรกิจ และก็การลงทุนหุ้น เนาะ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ หลายคนเช่นโรเบิร์ตคิโยซากิเนาะผู้เขียน Rich Dad Poor Dad นะครับพ่อรวยสอนลูก ก็สนับสนุนแนวคิดนี้นะฮะโดยที่ใช้เงินของคนอื่น ในการลงทุน เพราะเราไม่มีเงิน เราก็เลยต้องใช้เงินคนอื่นใช่ไหมแต่ว่า เราต้อง มีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็รู้จักแผนการนะครับในการที่จะลงทุน อารมณ์ประมาณว่าเอาเงินเข้ามาก่อนมาใช้ก่อนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าแนวคิดนี้จะน่าสนใจนะฮะ ก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี เพราะบางครั้งการใช้เงินกู้นะฮะหรือว่าลงทุนโดยที่ไม่มีต้นทุนเนี่ย อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางการเงิน นะฮะโดยที่เราเนี่ยไม่มีแผนรองรับที่ดีเลยก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นหนี้สินนะครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือ ผมอยากให้เพื่อนมองอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ไม่ว่าคุณจะเรียนจบอะไรมานะครับ ท้ายที่สุดแล้วชีวิตเราก็จะเหลือแค่กระดาษ2แผ่นนี้นะฮะอันหนึ่งก็คือ กระดาษที่จะบอกว่าชีวิตเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่ง กระดาษก็จะบอกว่างบบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเป็นยังไงนะครับในอีก 3 เดือน 6 เดือน หรือว่าอาจจะเป็น 12 เดือนข้างหน้านะครับ มีกระดาษเปล่าไหมนะ เดี๋ยวใช้กระดาษเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ สมมุติให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจนะฮะ สมมติว่าเพื่อนๆนำกระดาษเปล่ามา1แผ่นนะฮะ จากนั้นก็ ขีด ขั้นตรงกลางเนาะ ฝั่งซ้ายเขียนทรัพย์สินนะครับ ฝั่งขวาก็เขียนหนี้สินเนาะ เราก็ได้กระดาษอย่างนี้มาใช่ไหม จากนั้นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยคืออะไรนะนั่นก็คือการทำธุรกิจนะครับ หรือว่า สร้างทรัพย์สินขึ้นมาเนาะสมมติว่า ผมมีความคิดริเริ่มที่อยากจะ เขียนอีบุ๊กสักเล่มหนึ่งนะเขียนหนังสือเนาะ ผมก็ สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทรัพย์สินผมก็คืออีบุ๊ก1เล่มนะครับ อีบุ๊ก1เล่มนี้ผมทำจากการที่ผมนั้น ใช้ความรู้ความสามารถนะครับประสบการณ์ที่ผมมีในการที่จะสรรสร้างมันขึ้นมาเขียนมันขึ้นมา โดยที่ต้นทุนที่ผมใช้เนี่ยแทบจะเป็น0 บาทเลยเพราะว่ามันใช้ความคิดนะฮะที่เรา create มันออกมาเนาะ คราวนี้ผมก็มาตีว่า ถ้าผมขายเนี่ยนะฮะผมก็ตั้งราคาขายไปสมมติว่าเล่มหนึ่งผมขายที่เล่มละ200 บาทใช่ไหม เล่มละ200 บาท ผมขายต่อเดือนเดือนละ30เล่มแล้วกันนะครับ เอา200นะฮะขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลข200คูณ30นะอ่ะเดือนหนึ่งผมขายได้ 6,000 อ่ะถ้าผมขายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ 6,000 บาทต่อเดือน 6,000 บาทที่ผมขายได้นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยที่เป็นกระแสเงินสดไหลเข้ามานะฮะ อันนี้คือ เป็นผลตอบแทนที่ไม่มีสิ้นสุดเลย เพราะว่าทรัพย์สินผมมันยังอยู่นะฮะทรัพย์สินยังอยู่ทรัพย์สินก็คอยสร้างกระแสเงินสดให้กับผมเพราะฉะนั้น พ่อรวยแกก็เลยบอกเสมอนะครับว่าเราควรที่จะสร้างทรัพย์สินก่อนที่จะไปสร้างหนี้สินนะครับ โค้ชหนุ่มแกก็ย้ำอีกว่าให้เรา สร้าง รายได้ที่มีมาอย่างคงที่ก่อนจากนั้นค่อยไปสร้างรายจ่าย ที่ เราต้องจ่ายคงที่นะฮะ ให้สร้างทรัพย์สินก่อนจะ สร้างหนี้สินก่อนเสมอเพราะว่าถ้าคุณสร้างหนี้สินก่อนนะครับ ผมกลับกันนะผมกลับกันสมมติว่าผมอยากได้มอไซค์สักคันหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่ง คนอยากได้รถก็ไม่ได้ผิดนะสมมติว่าผมอยากได้มอไซค์นะฮะบิ๊กไบค์สักคันหนึ่งบิ๊กไบค์ผมเขียนไปนะ บิ๊กไบค์หนึ่งคัน ผมต้องผ่อนเดือนละ 3,000 บาทแล้วกัน3,000 บาท ผมก็ใส่ในช่องหนี้สินนะเพราะว่าผมจ่ายเงินออกไปแต่ว่าถ้า เป็นช่องที่เรา มีกระแสเงินสดเข้ามาเนี่ยอย่างทรัพย์สินเนี่ยนะเราก็เขียนอยู่ฝั่งซ้ายเนาะเพราะว่ามันจะมีกระแสเงินสดไหลเข้ามาให้เราทุกเดือนนะอาจจะเป็นเงินเดือนเป็นค่าเช่าค่าลิขสิทธิ์นะค่าโฆษณา อะไรก็แล้วแต่แหละนะที่มันทำให้เงินในกระเป๋าเราพอกพูนขึ้นมาอันนี้คือทรัพย์สินเนาะแต่ว่า ยอด ผ่อนบิ๊กไบค์เนี่ยนะเราต้องจ่ายเขาทุกเดือนเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการดึงเงินออกจากกระเป๋านะครับมันก็เลยกลายเป็นหนี้สินนั่นเองถ้าเพื่อนๆแยกออกนะระหว่าง2อย่างนี้ก็คืออันไหนที่เราถือครองแล้วมันทำให้เงินไหลกระเป๋า เงินไหลเข้ากระเป๋าเรานะอันนี้คือทรัพย์สินอันไหนที่เราถือครองแล้วมันทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าเราอันนี้คือหนี้สินถ้าเราแยกออกแค่นี้นะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมอง สินทรัพย์หรือว่าสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นอีกนะ ในกรณีของอสังหานะครับ พระเครื่องทองคำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้หลักการเดียวกันบ้านก็ได้นะฮะบ้านถ้าเราผ่อนเสร็จ นะฮะหรือว่าเราสามารถเอามาปล่อยเช่าได้เนาะแล้วค่าเช่าที่เราได้มาเนี่ยเมื่อหักลบกลบหนี้กับเงินผ่อนธนาคารแล้วมันยังมีกระแสเงินสดเป็นบวกอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นทรัพย์สินเราแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อแล้วเราอยู่เองนะฮะ แล้วเราก็ต้องควักเงินเนี่ยจ่ายให้กับธนาคารทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนบ้านก็กลายเป็นหนี้สิน แต่ถ้าเรามีความสุข เราก็ซื้อนะฮะแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักแล้วก็เข้าใจว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้ แล้วตามชื่อคลิปครับทำไมผมถึงตั้งชื่อว่า ผลตอบแทน ต่อเงินลงทุนนะฮะ คำสุดท้ายสำหรับการลงทุนนะฮะ คำว่า ROI นะสำหรับพ่อรวยเนี่ย นะฮะ ก็เพราะว่า ต้นทุนที่เราใช้ในการ สร้าง เงินเหล่านี้เนี่ย มันไม่มีต้นทุนครับมัน0 บาท ถ้าผมอยากจะมีความรู้นะครับผมอยากรู้เรื่องเงินนะผมสนใจเรื่อง เงินสี่ด้านมากเลยนะแล้วผมก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มานะฮะพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านมา อันนี้ก็เป็นการลงทุนที่ ผมใช้ต้นทุนนะแต่ว่ามันก็ ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ300กว่าบาทเราก็รู้สึกว่าคุ้มนะถ้าเราจะได้เข้าใจได้รู้จักว่าเงินเนี่ยมันคืออะไรเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมก็ลงทุนไป พอผมอ่านปุ๊บผมได้ความรู้แล้วผมก็สามารถเอามาปรับใช้สามารถมาบอกต่อได้นะครับว่า หลักคิดวิธีการมันเป็นแบบนี้ ไม่สำคัญว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรมันสามารถพลิกกลับด้านได้ตลอดนะฮะมันสามารถเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและในขณะเดียวกันมันก็สามารถเป็นได้ทั้งหนี้สิน เมื่อเวลาผ่านไปของบางสิ่งบางอย่าง มีมูลค่ามากขึ้นนะ ในขณะเดียวกันเมื่อเวลาผ่านไปของบางสิ่งบางอย่างกลับมีมูลค่าที่ลดลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลาที่ผ่านไปนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรนะครับ นอกจากคุณจะทำให้ตัวเองนั้นสามารถเป็นคนที่ทำมา หาเลี้ยงดูตัวเองได้และมีกระแสเงินสดตลอดแล้วทำให้ตัวเองมีกำไรตลอดแล้วคุณยังต้อง คอยแปลงทุนนะฮะของตัวเอง ให้สามารถ กลายเป็นทรัพย์สินให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นอสังหาไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าลิขสิทธิ์นะฮะแปลง รายได้ของเราแปลงทุนมนุษย์ของเราเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งเหล่านี้ให้ได้เพราะในท้ายที่สุดแล้ว เมื่อสิ่งเหล่านี้ มันสามารถ สร้างกระแสเงินสดให้เราได้นะครับวันนั้น เราก็สามารถหยุดสามารถพักจากการทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิตนะครับอันนี้คือ โจทย์สำคัญที่ผมอยากจะทำช anel นี้ขึ้นมาเลยก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักและเข้าใจแค่นั้นเองนะครับสักคนหนึ่งก็ยังดี เอาง่ายๆแค่เกษียณนะฮะก็ ดูแลตัวเองได้นะฮะวางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงาน ไม่ต้องไปง้อรัฐบาลไม่ต้องง้อลูกง้อหลานนะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะด้วยเงินเก็บเงินออมด้วยความรู้ความสามารถที่มีก็สร้างทรัพย์สินไว้ ในช่วงวัยหนุ่มวัยสาวนะฮะพออายุเริ่มมากขึ้น จากกระแสเงินสด ที่มีนะฮะจากทรัพย์สิน ที่คอยปริ้นเงินสดให้ตัวเอง เอาไว้ใช้เนี่ยก็มีมากพอที่จะดูแลตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่ได้ง้อใครเนาะ พอ เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราก็จะมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองถึงแม้ว่าทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยวันหนึ่งมันจะหายไปนะเราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เพราะ ในอดีตเราก็เคยสร้างมาแล้วและที่สำคัญเราเคยสร้างมันจากศูนย์ด้วยนะครับ คำว่าศูนย์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีต้นทุนเลย เนาะ เป็น Return on Infinity ที่แท้จริงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ที่เข้ามาเตือนด้วยนะครับที่ผมเขียนชื่อคลิปผิดนะฮะแล้วก็ปกคลิปด้วยเนาะขอบคุณครับ ตอนนั้นน่าจะเบลออยู่ โอเคก็ไปแก้เรียบร้อยนะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามาฟังขอบคุณที่เข้ามาเตือนกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ